จบไปแล้วจ้าทุกค้
จบไปแล้ ว เย
น
สี่นาทีหฤหันของเรา
อืม four minutes ก็คือถึงจุดจบแล้วนะคะวันนี้
ใช่
ก็
ก็มีหลายเหตุการณ์ที่เป็นไปอย่างที่เขาเรียกว่าไง
เราเรา
อาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นไปในแนวทางที่เราอาจจะคิดว่ามันคงจะจบประมาณนี้แหละ
เออ ประมาณนั้นเออแบบตามที่เราคาดเดา
อืม
อันนี้ก็เท่ากับว่าจริงๆน่ะตัวเอกของเราก็คือ
ทั้ง
Great Time เนี่ยเขาก็ถือว่าจบแบบดีนะ
เออ สำหรับเรามันคือเป็นชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนไป
อืม
ไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ
มากๆ
ก็เหมือนกับว่าจากนี้จากนี้ไปเขาควรจะต้องทำอะไรแบบต้องคิดให้ด
ก็เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะ ตระหนักีรู้ในทุกๆขณะของชีวิต
ใช่เพราะว่าทุกครั้งที่เขาตัดสินใจลงไปแล้วอะมันไม่มีโอกาสย้อนกลับไปแก้ไขมันเหมือนสิ่งที่เขาเคยประสบพบเจอมาเนาะในห้วงสี่นาทีที่ผ่านมา
ใช่ เคย ประสบพบเจอมา มันเหมือนเป็นบทเรียนชีวิต
ใช่ มันเป็นมันคงเป็นบทเรียนใหญ่มากๆเลยให้กับทาง
อยู่ อืม
ทางเกรซแล้วก็หมอไทม์
ใช่
ส่วนเรื่องที่อาอาจจะดูจบแบบโหลงเอยดูแบบรักเอยเตยหอมจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมมันก็อาจจะแบบเหมือนที่เราเคยแบบพูดพูดกันเอาไว้แหละว่า
อืม
คือถ้ามันจบแบบโหรักกันมากเราอาจจะสงสัยนิดหน่อยในความรักของเขาว่าแบบมันเกิดขึ้นยังไงแบบไหน
อืม อืม
เพราะว่าในห้วงทุกอย่าง
มันบิดเบี้ยวไปหมดเลยอ่ะ
จนถึงชีวิตจริงเออมันค่อนข้างจะแบบไม่ได้เห็นเส้นความสัมพันธ์ของเขาเลยอะ
แต่เขาก็คงน่าจะมาเริ่มชีวิตใหม่กันจริงๆ หลังจากที่ทุกอย่างมัน
อืม ใช
นึกออกไหมแบบได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่
่
เรียนรู้กันใหม่แบบจริงๆจัง
อ่ะ ก็ก็ก็ด้วย แต่แต่อะอย่างใน อี พีหกเนาะที่เราดูกันที่มันเป็นแบบย้อนความแล้วมันเป็นเรื่องของดูที่จะเป็นเส้นเรื่องของความจริง
ๆอืม
ที่เขาสองคนดูแค่
อืม
one night stand กันหมอทำมีการถ่ายคลิปแฉอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ถ่ายคลิปแฉที่ถ่ายคลิปที่แบบอ่ะเขามี something กันแล้วก็แบบปล่อยลงโซเชียลอะไรอย่างงี้เนาะมันดูว่าเขาไม่น่าจะรักกันได้เลยอะแบบดูไม่น่ามีความเป็นไปได้คือแบบจะรักกันได้ยังไง
อืม อืม
แต่ว่าพอมาใน อี พี นี้เออเขาก็ดู
พอทุกอย่างมันถูก
ลงเอย
คลี่คลายแล้วไงเพราะเขาก็รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วคนที่กระทำการฆ่าพ่อแม่เขาจริงๆอ่ะมันคือใค่
เป็นไปได้ดี อืม ใช
รแล้วจริงๆอ่ะ เกดก็ไม่ได้สมควรที่จะมารับอะไรแบบนี้ด้วย เพราะว่าเอาจริงๆครอบครัวเกดก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยซ้ำ
อืม ใช่ก็ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดคือ เพราะว่าตอนความสัมพันธ์ระหว่างตอนเด็กๆมั้งที่ตอนเด็กๆเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
ดีต่อกันอะไรแบบเนี้ยก็นั่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเกิดเป็นความผูกพันอะไรบางอย่าง
ก็ มันกลับมาต่อกันติดไม่ไม่น่าจะได้ยากมากถ้าแบบทั้งสองคนเขามีความรู้สึกต่อกันจริงๆ
อืม ก็คงจะมีความรู้สึกต่อกัน แล้วก็ มันคลี่คลายจากเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็
อืมเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนแบบแต่ละคนก็ไม่ได้มีห่วงอะไรแล้วอะ
อืมเหมือนเหมือนจากแต่ละครอบครัวก็เหลือแค่เขา
ใช่คือตัวคนเดียวกันหมดเลยอะไม่เหลือใครแล้ว
แค่เขาแค่คนเดียว ใช่ ใช่เออก็ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบเหลือกันอยู่แค่สองคนแล้วก็ต่อไปจะทำอะไรก็คือต้องใช้ชีวิตให้มันดีแล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังไม่ต้องมีอะไรมานั่งค้างคาอีกว่าเออมันจะย้อนกลับไปได้ไหมหรือว่าสิ่งที่เราทำมัน
อืม ใช่ อืม เพราะว่า
ถูกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ในชีวิตจริงมันไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้วอะ
ใช่ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องยอมรับผลของมันนะเนาะเออซึ่งใน
เนาะ
อี พี นี้ก็คือถือว่านำเสนอในแง่มุมที่ที่มันเป็นความจริงแล้วมันก็
เนาะเป็นความจริงเลยอะ
เป็นสิ่งที่เอ่อทุกตัวละครจะต้องได้รับผลกรรมของมันอะไรเงี้ยอย่างตัวเกรซเองที่ตอนแรกพี่ดนก็สงสัยอะ
อืม เออเออใช่
พอดีมากๆว่าแบบ
<laughs>
แล้วเขาจะไม่โดนโทษหรอ
อะไรหรอเพราะว่ามันน่าจะมันถ้าถ้าถ้ามันไม่โดนอะไรเลยมันก็จะไม่
เพราะจริงๆเขาก็
make sense นึกออกปะ
เออมันมีส่วนเกี่ยวข้องแหละ
เต็มเต็มนะเว้ยเอาจริงๆแล้วอะ
คือคือจริงๆแล้วตัวเขาไม่ได้เป็นคนลงมือ
แต่มันคือสมรู้ร่วมคิดอะ
แต่มันดันบังเอิญเข้าไปอยู่ใน
อืม
จุดจุดนั้น
ซ่อนเร้นศพเนี่ย
คือเขาอ่ะไม่ได้ฆ่าแต่
ก็จริง
แต่เขาก็ไม่ได้ห้าม
ใช่มันมันมันก็คือสมรู้ร่วมคิดไง
ไตเติ้ล แล้วก็ดันช่วยเขาหิ้วไปทิ้งอะไรแบบเนี้ย
ซ่อนเร้นศพอีกหนึ่ง
ใช่แต่แต่พอพูดถึงกระบวนการยุติธรรมของศาลอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้แหละว่าเขาจะต้องแบบมีการไป
เออ มันก็ต้อง
สืบสวนสอบสวนสอบปากคำถามถึงเหตุนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมใช่ เพราะก็ก็ถือว่าดีนะที่ยังใส่ซีนสุดท้ายมาเพื่อที่ให้ตัวละครแบบ
อ่าใช่ เคลียร์
มันเป็นก็มันเป็นปมของเกรซ
อืมอืม
เลยอะ
ใช่
ว่านี่ก็รอดูว่าเขาจะแก้ไขปมตรงนี้ยังไง
อืม
เกือบจะใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาด้วยซ้ำมั้ง
อืม
ปมเนี้ย
อืมเพราะเพราะว่ามันคือความรู้สึกผิดอยู่ในใจ
ผิดอะ อยู่ในใจ
จริงก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเป็นเหมือนแบบ
จุดเริ่มต้นในการที่จะ
ประโยค เริ่มต้นชีวิตใหม่
เออเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบได้จริงๆคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าผลออกมามันจะเป็นยังไง
เหมือน เออเหมือนเหมือนที่เขา เหมือนที่เขาพูดกับหมอทามฟิฟิวอนว่าที่แบบไม่อยากให้มันมีอะไรมาติดค้างต่อการแบบใช้ชีวิตต่อไปของเขาอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เพราะว่าในห้วงเวลาตรงนั้นน่ะมันได้รับบทเรียนมาแล้วไง
ใช่
ว่าเขาแบบใกล้ที่จะถึงความตายแล้วอ่ะ
จริง อืมรวมถึงในเรื่องของพ่อแม่เขาด้วยอะ
มัน อืม
ที่แบบตัดสินใจคือตอนแรกก็
เออ
ก็แอบเกรงๆเหมือนกันนะตอนที่ที่เกรซเอาเงินไปให้
เพราะว่าในใจก็ลึกๆว่าเออคนเรามันก็มีขาวมีดำแหละคือมันจะสื่อยังไงมันก็ออกมาได้หมดแต่สุดท้ายแล้วเออ
รัฐมนตรีอะ คือก็แอบลุ้นอยู่ในใจนะว่าตอนแรกอาจจะทำหรือไม่ทำอะไรเงี้ย
เออว่าแบบ อืมตอน
คือคือถ้าสมมติว่าเขาทำลงไปแบบ
อืม
ให้เงินจริงๆอะไรเงี้ยก็พยายามคิดในแง่มุมว่า
ก็พ่อแม่
เออเพราะว่าเขาเป็นลูกหรออะไรเงี้ย
เขาก็ยังมีคงมีความเป็นเกสอยู่แบบอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายแล้วเออเขาก็เปลี่ยนไปจริงๆ
ใช่ เออแต่แต่ก็รู้สึกขอบคุณนะที่เขาเลือกในทางนี้อะไรเงี้ยเรา
ในแง่หนึ่งอะ เพราะเขาน่าจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
มันเป็น มันเป็นแบบที่เกรซพูดคือ พ่อกับแม่เขามันมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยจริงๆถึงแม้จะไม่ได้เคยฆ่าใครแต่ว่าธุรกิจที่เขาทำมันก็ส่งผล
มันส่งผลกระทบ
ต่อต่อคนที่
หลายๆคน
ดันไปลุ่มหลงในจุดๆนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ เป็นสิ่งที่พ่อกับแม่ควรจะได้รับผลอะไรบางอย่าง
อืม
กับการกระทำของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งการที่
มันก็คือก
ถ้าเขาไม่กลับมามอบตัวก็คือเขาต้องหลบหนีไปตลอดชีวิต
ใช่ถูกต้องมันก็คือกรรมในรูปแบบหนึ่งที่เขาต้องรับ
ซึ่ง ใช่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอยู่ในแบบ บ้านเกิดตัวเองเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืมซึ่งก็ไม่ต้องมาเลย
ใช่ก็คือเกรซตัดตอน
จบ อืม
ว่า
เงินก็
ถ้าถ้าไม่กลับมาก็คือจบอ่ะ
เงินก็ไม่เอาด้วยเชิด
ใช่เงินก็คือ
อืม
ทางการไปเลยไม่อยากใช้เงินสกปรกเพราะว่ามันคือเงินที่หามาจาก จากเรื่องแบบนั้นอะไรเงี้ยเนาะ
ก็ถือว่าเป็นการเติบโตของเกรซที่
ใช่คือเหมือนเขา
เริ่มใหม่จริง
เขาหลับไปแล้วเขาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแบบแก้ไขในจุดที่เขาทำผิด
ๆอ่ะทุกๆอย่าง
เออเหมือนกับอยากจะดำเนินชีวิตต่อไปให้แบบโปร่งใสที่สุดนะเนาะ
อืม มันก็ได้ชีวิตมาใหม่อะเนาะในช่วงระยะเวลาที่ตัวเองแบบหมดสติสิ้นไร้สติไป
ใช่ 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 ส่วนในตัวหมอไทม์เองก็คือจริงๆชีวิตเขามันไม่ได้มี ความเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีความผิดอะไรในการแบบร้ายแรงอะ
อืม
คือสิ่งที่เขาทำคือ
คือถ้าเทียบกับชีวิตเกดอะชีวิตเกดมันตะลุมบอลมากเลยในช่วงหลังๆอะแบบ
ใช่ ใช่ คือคือมันหนักหน่วงมันมันมีหลายหลายคดีในความรู้สึกเราเนาะสิ่งที่เกรซเจออะไรเงี้ยแต่หมอไทม์คือเขาแค่
อืม ใช่ มีความแค้นมีความ
แค้นใจเออ ในการทำพ่อแม
สิ่งที่อยากจะเอาคืนอะไรป่ระมาณนั้น
เขา ยาย
ยายด้วยคนสำคัญทั้งหมดเลยอะ
อะไรแบบเนี้ย คือแต่เรื่องพ่อแม่เขามันตัดไปแล้วอะเพราะว่าเขาก็ได้มารู้แล้วว่าจริงๆพ่อแม่เขาก็มีส่วนในเรื่องธุรกิจอะไรแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่แล้ว ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเออก็ไม่ได้รู้ว่าพ่อแม่เราก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราคิด
ใช่ อืม ใช่ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการนำพาให้พ่อของเกรซ ตกเข้าไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าแม่ของเกรซก็เป็นคนนำพาพ่อแม่หมอทามมาให้รู้จักอะไรเงี้ย
อืม ใช่ มันก็เป็นบ่วงบ่วงกันหมดอะ
ใช่มันเป็นบ่วงร่วมกันอะไรเงี้ยส่วนที่ตอนที่หมอทามลังเลระหว่างถอดกับไม่ถอดเครื่องอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาทำเพื่อยายอะ
อืม ใช่
เพราะว่ายายเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
ถูกนี่ว่าเขาน่าจะหลุดพ่อแม่ไปแล้วอะคือแบบ
ใช่เพราะว่าเขาพูดกับเกรซว่าเขาอยากจะ
อย่าแกไม่ได้พูดถึงพ่อแม่อีกเลยอะ
สิ่งที่แก้แค้นคือเพื่อยาย ใช่ ซึ่งการฆ่ายายคือสงสารมากเนอะตั้งแต่
โห
อี พีที่แล้วคือแบบโหช็อกช็อกมากจริงๆอะทุกคนแล้วก็การทำแบบที่ตอนที่เกรซถามแล้วกันว่าแบบ
โหดมาก อืม
ถ้าสมมติว่าพี่ต้องเลือกว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยจะจะทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออมันก็เป็นจุด
ท้าทายในชีวิตอยู่นะ
ท้าทายแต่แต่ในใจเราก็คิดแหละว่าหมอทำทำไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นเป็นเป็นตาบาปชีวิตเขาอีก
ไม่ทำหรอกอืม ใช่ไปเป็นตาบาปชีวิตอีกอะ
ใช่แล้ว
มันก็จะต่อไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
ใช่ มันเป็นเออเหมือนที่เกรซพูดว่าเออไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบ
เป็นลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ว่าเขาก็ได้รับกรรม
ไม่จบใช่มันก็จะไปต่ออะไรเงี้ย ใช่
ของเขาแหละเพราะว่า
เป็นกรรมในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
ก็คงไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกัน
ไม่เหลืออะไร
ตำรวจน่าจะสาวแบบ
ถูก
เยอะไปหมดอะเพราะน่าจะมีคนในวงการหลายๆคน
แล้ว เยอะ แน่นอน
ไม่ใช่แค่พ่อฟ้าใสพ่อ่
ใช
เกตพ่อแม่เกตแค่เนี้ยมันน่าจะเป็นแบบเครือข่ายที่มันแบบ กว้างใหญ่มากๆอืม
รัฐมนตรีนั่นไงยังมีส่วนเอี่ยวข้องใช่มีแบบมีความเอี่ยวอยู่ในจุดจุดนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเออเอาจริงๆเราไม่แน่ใจว่ามันมันมีตรงไหนบอกมาก่อนหรือเปล่านะหรือว่าตรงตอนที่เห็นรายชื่ออะไรเงี้ยเราอ่านกันไม่ค่อยทันแต่เห็นแบบพวกยศใหญ่ๆเยอะแต่นี่คือพูดถึงผู้การวาริศเนาะก็คือพ่อของฟ้าใสซึ่งเราเพิ่งรู้ทุกคนว่าเขาเป็นตำรวจ
ใช่ไหม อืม อืม หรือเขามีตำแหน่งอะไรสักอย่างผู้การหรือเป็นทหารหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
เออเออไม่แน่ใจแต่ว่าทรงเขาที่เราดูมาตลอดเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นน่ะ
เราคิดว่าเขาเป็นมาเฟียหรือ something อะไรอย่างนั้นอะ
เออเออเออคือ เรานึกว่าเขาอยู่ในโลกของความที่เป็นแบบสีเทาดำไปเลยนึกออกปะ
มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ๊ะ
แบบการแต่งกายของเขามันดูแบบ
กูพลาดอะไรไปปะวะ
มึงเขาดูเป็นเจ้าของบ่อนน่ะนึกออกปะ
ใช่เขาไม่ได้ดูรับราชการไงก็เลยง่งๆอยู่ว่าทำไมเขาเรียกผู้การ
ใช ใช่แต่ก็คือเออเขาน่าจะเป็นส่วนเกี่ยวข้อง ทางด้านแบบอาทหารตำรวจ
ใช่หรือว่าถ้าแบบเราหลุดอะไรไปทุกคนก็มาเมนได้นะว่าเอ๊ะ
ใช่
ใช่ไหมคือคือพ่อพระใสใช่ไหมที่จับได้
พ่อฟ้าใสคือผู้การวริศ
หายแล้ว เออ
ที่สภาพล่อแร่นอนอยู่โรงพยาบาลโดนถอด
ไม่ไหวแล้วน่าจะโดนจัดการ
จะโดนถอดปลั๊ก
จากทางใดทางหนึ่ง
ก็คิดว่าเป็นวันชัยทุกคนในในเนื้อ react เราน่าจะพูดผิดเพราะจริงๆคนที่โทรหาวันชัยคือลูกสาวคุณวันชัยคือพี่กรณ์เออ
แต่ไม่มีใครรู้ว่าลูกสาวคุณวันชัยคือใคร
คือใครก็เลยคิดว่าผู้การวริศน่าจะโดนทางบ้านวันชัยนี่แหละเป็นคนจัดการเพราะว่าเขาเข้าไปอยู่ในตึกของของของทางวันชัยอะเนาะทุกคนก็แบบมันน่าจะเป็นการแก้แค้นกันไปกันมาโหแต่โดนขังอยู่เดือนเป็นเดือนเลยนะ
จัดการ อืมครอบครัว ใช่โดยไม่โดยไม่
จนกว่าจะมีคนไปเจออะ
โดยไม่ต้องใช้มืออะไรเลยอ่ะ
สภาพก็คือสะบักสะบอม ก็คือผลกรรมจริงๆทุกคนมันคือผลของการกระทำที่เขาทำมาทั้งหมดแบบ
อืม
ไปฆ่าคนอื่นหรืออะไรมันก็คือโชคดีอย่างหนึ่งของมันคือมันแค่มันไม่ตายอะ
ถูกแต่มันก็ต้อง
แต่ตอนนี้มันอยู่แบบตายทั้งเป็น
ไปทางเป็น
อืมแล้วฟ้าใสก็
น่าจะต้องเป็นคนรับ
ผลกรรมเหมือนกันก็คือการดูแล
นั่นแหละกรรมดูแลคุณพ่อ
การดูแลคนที่ป่วยติดเตียงมันลำบากนะทุกคนมันมันมันเครียดแล้วมันกดดัน
ตลอดชีวิต จริง
จากอะไรทุกๆอย่างเลยแบบสภาพจิตของคนดูแลคนป่วยอ่ะ
แย่ไม่ต่างกัน
มันจะแย่แล้วเขาคงจะไม่ได้มี เม็ดเงินเหมือนเดิม
ใช
เพราะว่าถ้าเกิดเขามีเรื่องเกี่ยวกับคดีอ่ะ
่ เขาก็ต้องสู้อะ
จากบ้านที่เคยเคยมีเงินอ่ะคิดว่า
ฟูฟ้า น่าจะไม่เหลือเลย
ทุกอย่างน่าจะ
ค่อยๆร่อยหรอ
หน้ามือเป็นหลังมือแน่นอนแล้วชีวิตของเขาน่าจะยากลำบากมากๆจริงๆส่วน คนที่คู่ที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือคุณกรณ์กับต้นกล้าทุกคน
อืม เราถือว่าจบดีนะสำหรับเราอ่ะ
มันเป็นจบแบบที่เราคิดว่า
ใช่จบที่มัน
ยังไง
มันน่าจะเป็นแบบเนี้ย
ก็ไม่สวยแต่ตอนแรกมีสามคนเนาะแต่เราเราอะไม่แน่ใจว่าใครจะ
จะไป
อะไรยังไงบ้างแต่คือพอเห็นสองคนเนี้ยพอเขากลับเข้ามามีวงจรในชีวิตที่มันต้องมาช่วยเหลือหรือมาพากันหนีอะ
ก็ต้องตายคู่อ่ะ
คือคิดเลยว่าแบบตายคู่แน่ๆคือเหมือนใน react ก็มีแบบพูดไปก็คิดว่าแบบ
อืมไม่รอดเอออยู่ไปก็ไม่รอดอยู่ไปก็บ้าตายจริง
ทรงตายคู่แน่ๆแต่แบบ ใช่คือ ไม่แน่ใจว่าจะออกมาตายคู่แบบไหน
ๆอืม
แต่แบบเขาทำให้เรารู้สึก ถึงความสูญเสียของคุณกรณ์แบบ
ถึงที่สุดถึงแก่นไปจนถึงแก่นแบบไม่รู้จะพูดยังไง
หนักมาก คือ
ถึงกระดูกดำจริงๆแบบทุบแล้วทุบอีกจนแบบ
คือมันแตกละเอียด ใช่
ไม่ไหวแล้วอะไร
คือถ้ามีชีวิตอยู่ต่อ
ก็บ้า
เป็นบ้า
จริงๆ
อยู่ไม่ได้คือไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปได้ยังไง
อยู่ไม่ได้ สติหลุด ก็คือตอนที่เขาหยิบปืนมายิงเขาก็ไม่เหลือสติแล้วอะ
มึงคือทุกอย่างคือแบบ
โดนพรากไปหมดแล้วอะ
lost ไปหมดเลย คือสิ่งที่เขาเพิ่งมารับรู้วันนี้อะ
อืม
แม่งยิ่งตอกย้ำทุกอย่างอะมึงว่า ไอ้เหี้ย กูเป็นใคร
ก็ใครอ่ะกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ นี่กูมาทำอะไร
fail แล้ว fail fail แล้ว fail อีก fail แรกก็คือช่วยต้นกล้าไม่ได้
อะตรงนี้หรืออะไรแบบเนี้ย ใช่
fail ตั้งแต่เห็นรูปน้องในข่าวแล้วอะพอไปอีก fail
เออ เฟลทั้งเรื่องต้นกล้าเรื่องน้องเรื่องครอบครัว
เรื่องครอบครัวเรื่องโดนลอกใจอีกดอกสุดท้าย
ฟ้า ฟ้าใสอีกอะไรอีกคือทุกอย่างรอบตัวเขาอะแม่งไม่มีอะไรที่
อืม จบ
ช่วยเหลือเขาและเป็นของเขาอะมึง
จบสุดท้ายก็คือยิงน้องอีก
ใช่คือสิ่งที่มารับรู้ณจุดจุดที่เขาอยู่กันสามคนตรงนั้นอะโหบาสเล่นดีแบบมาก
ไปหมดเลย มาก
นี่คือแบบต้องขออวยบาสจริงๆนะทุกคนแบบตบมือให้เลยอะคือแบบบาสเก่งมาก
ใช่
แสดงฉากนั้นได้แบบเราเข้าใจถึงคนที่แม่งแตกแล้วแตกอีกอะ
สติแตกอะแบบ
คือสิ่งที่รับฟัง
ตอนเขาหัวหัวเราะแบบตอนที่แบบตอนนั้นนะโห
มึง สายตาตอนที่เขามองกลับไปกลับมาระหว่างสารวัตรวินกับต้นกล้า
แบบสายตาที่แบบเฮียนี่คืออะไรอะไร
ใช่ นี่คืออะไร แล้วมันคือเสียงหัวเราะของการแบบ
คนที่แบบไม่มีสติอ่ะอืม
หัวเราะตัวเองอ่ะมึงแบบ
กูโง่จังเลย
ขำในขำในชีวิตตัวเองว่า
นี่กูเป็นใครวะอะไร
เออ นี่
กูไปทำอะไรมาวะกูไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบณจุดจุดที่เขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือต้นกล้า
เออเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่กูต้องได้รับหรอเลย
ใช่คือจุดที่เขาเข้าไปช่วยเหลือต้นกล้าการที่กลับมาเจอกันหรือว่ากำลังจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะพากันหนีไป
แต่จริงๆนะว่าลึก ลึกๆเขาคงหวังนะว่าเขาจะได้หนีไปแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนอย่างที่เคยพูดกันอะเนาะ
ใช่ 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 คือเขาก็คงหวังแค่
เงินก้อนนั้นจะไปเริ่มต้นกันใหม่
ถูกแล้วก็การที่เข้าไปช่วยเหลือต้นกล้าในครั้งนี้เขาคงรู้สึกผิดกับตอนที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยในตอนที่ต้นกล้าทำอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยอ่ะเออ ตั้งแต่เรื่องโดมเลย
คือแบบเออเขาถามว่าแบบที่ทำเพราะแก้แค้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือคือเขาพยายามทำความเข้าใจ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่อ่ะ
ใช่กับตัวต้นกล้านะจุดจุดนั้นว่าว่าต้นกล้าทำลงไปทำไมเพราะอะไรแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาจะแครี่คนคนนี้เริ่มใหม่เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันหรืออะไรก็
เริ่มใหม่ เนาะแต่ด้วยแบบกรอบกฎหมายอะไรหลายๆอย่างมันก
whatever ใช่แต่พอ็ มันนำพามาให้ถึงจุดที่เขาจริงๆเขามีความผิดอะทุกคนมันมันมันจะหนีอะมันถ้าสมมติว่าเขาได้หนีไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกคนอะ
ใช่ ใช่เขาก็จะหนีไป
คนดูต้องสงสัยว่าแบบ
คนต้องสงสัยว่าแบบไอ้เหี้ยแล้วยังไงวะ
ไอ้เหี้ย เป็นอย่างนี้เลยเหรอต้องจบแบบนี้เหรอเอ้ยมันได้เหรออะไรอย่างงี้
คือมันจะมีความสุขได้เหรออะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมัน
ยิ่งใหญ่นะ
มัน มัน มันถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องอ่ะ
ใช่เออคือถ้าสมมติว่าแบบ
เออ
ยูจะหนีไปรักกันเออมันก็อาจจะเฮ้ยดีใจแหละที่เขารักกันอะไรเงี้ย
ถูกใจ แต่มันไม่เออแต่มันไม่ถูกต้องไง
แต่มันไม่ถูกต้องแล้วความถูกต้องมันก็เข้ามาในรูปแบบนี้ก็คือ
เออ
มันต้องมันต้องถึงชีวิตทุกคน
มันก็เป็นบทเรียนของทั้งสามคนด้วยเนาะสารวัตรด้วยแหละ
ใช่ โอ้โหการรับรู้ทุกอย่างนะจุดจุดนั้น
ต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ย
คุณกรณ์แตกสลายมากๆไม่เหลืออะไรแล้วแล้วก็ตัดสินใจเกือบจะเกือบจะ
อืม
ยิงกันเองระหว่างตัวเขากับตำรวจเพราะว่าสิ่งที่เขารับรู้มันมันเร็วมากอ่ะ
อืม เกินรับได้อ่ะ
ใช่แล้วต้นกล้าด้วยความที่จริงๆแล้วยังไงเขาก็รักกรแหละแต่ว่าสารวัตรวินดันเข้ามาในช่วงที่เขาลอสมากๆแล้วเขาก็ดันแบบว่าต้องการความช่วยเหลือเอ่ยใดก็ตามทำให้เขาก็ยังตัดสินใจว่าเขาจะต้องปกป้องกรอยู่ดีอ่ะเออการโดนยิงในครั้งนั้นแล้วเสียงทุกอย่างก็ดับเหมือนหูวิง
อ่อนไหวอ่ะอืม ดับเลยนะโหแบบตอนนั้นคือแบบโอ้โหเขาแบบ edit ดีมาก
ก็คือแบบ ความ
ที่มันทุกอย่างเงียบ
จริง ใช่เงียบแบบไม่มีแม้แต่เสียงตะโกนเรียกว่าแบบต้นกล้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี แม้แต่ซาวอะไรเลย แล้วก็มีเสียงแบบเหมือนหูอื้อเข้ามาแบบ
ใช่ใช่
ดับทุกอย่างดับ
มันคือความแตกสลายของกรมากๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆ
หวังว่าพี่กรคงจะมีความสุข somewhere over the rainbow เนาะฉากนั้นเข้ามา
เออก็เหมือนที่ เหมือนที่ น้องเกดพูดนะว่าแบบเออก็แบบให้ไปมีความสุขกับคนรักนะก็คือแบบมันไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะทุกคนแต่ตายไปมันก็ไม่รู้แล้ว
กับคนที่รัก มันคือเป็นโลกเขาก็เออว่าจะมันมันดับสูญไปแล้วอะ
ว่าไปไหน จะไปเจอกันจริงหรือเปล่าหรือไปไหนก็ไม่มีใครรู้เนาะ
ก็หวังว่าจะมีความสุขอยู่สักที่ใดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมก็คือตายไปแล้วคนที่ตายไปแล้วก็
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหน
จริงคนอยู่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป
ใช่ก็คือสารวัตรวินนั่นเอง
ใช่เขาก็เนาะ
ที่ก็ช็อกอยู่แหละคือเขารู้แหละว่าเขาก็ผิดแหละคือเขาเข้าไปมือที่สามมาอันนี้รู้อยู่แล้วแต่แม่งก็ดันรักเขามากเกินไป
ใช่ อืม
ตอนที่ดูโทรศัพท์นึกว่าดูคลิป
เออกูก็คิดว่าเขาดูคลิป
<laughs> นึกว่าดูคลิปแบบ
คลิปสี่คลิปคลิปนักการเมือง
จับหรืออะไรเอ่ยใด ไม่ใช่
เรายังรักคิดถึงเขาอยู่
คือคิดถึงเขาใช่แต่ว่าหน้าที่ที่เขาต้องทำต่อไปก็คือ
มันก็นะ
เขาน่าจะต้องกลายเป็นคนที่
เด็ดแบบน่าจะเป็นเนาะเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตการทำงานที่มัน
ใช้ชีวิต อย่างระมัดระวัง
ระวังอ่ะ
อย่างรอบคอบขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะต้องมีความถูกต้องและรวดเร็ว
อืม ใช
มาก่ ขึ้นคงจะกลายไปเป็นตำรวจน้ำดีที่จะไปทำประโยชน์ให้กับ
ใช่ประเทศ
ใครหลายๆคน
ถูกต้องค่ะ
ได้แบบ ดีมากยิ่งขึ้นใช่
ดีมาก ใช่เลย
ก็ถือว่าเป็นการจบของทุกตัวละครออกมาได้อย่างแบบ
เนาะ
ก็ถือว่าสมบูรณ์นะมัน
คนมีเออทุกคนก็มีที่มีมีที่ลงที่สมเหตุสมผล
มันมันมันมีมันมันก็ตอบ
ที่มาที่ไปอ่ะ
เออมีที่มาที่ไปตอบทุกคำถามละกันว่าแบบ
อืม ใช่
มันจะต้องเจอกับอะไรยังไงต่ออะไรเงี้ยเออทุกคนก็มีผลของการกระทำของมันอะไรเงี้ยใช่
มันจะจะ ถูกต้องก็ปล่อยให้เขาทั้งหมดใช้ชีวิตในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
ในโลกของ four minutes
ในโลก four minutes
ต่อไปเนอะก็ส่งทุกตัวละครกลับสู่
ใช่ชื่อ กลับสู่ four minutes
four minutes ที่ไม่รู้ว่าจะมีนิยายออกมาไหมหรืออะไรยังไงเนอะเพราะว่าเขาก็เขียนบทเรื่องนี้มาเพื่อเป็นซีรีส์เรื่องนี้เลยเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่
ใช่ ถูกต้อง นะคะ
มาดูกับพวกเรามาร่วม
หวีดมาร่วมไข
รับฟังร่วมวิเคราะห์ร่วมพูดคุยคาดเดาอะไรอย่างนี้ไปด้วยกันเนาะว่าสุดท้ายแล้วทุกตัวละครจะจบแบบไหน
ไปด้วยกัน ใช่
ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมากันสองคนแต่ว่าเราก็หวังว่าทุกคนยังจะมามาพูดคุยมามาให้ความคิดเห็นใน
ส่งท้าย ใช่ ตอนสุดท้ายไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณ
อีพีนี้ใช่ด้วยกัน
BeOnCloud นักแสดงทุกคนนะคะ
ถูกต้องขอบคุณ
ทั้งทีมเลยเก่งมากๆ
ทั้งทุกคนเลยนักแสดงทุกคนเก่งมากๆจริง
มันยากมากเลยนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้คิดว่าแบบ
จริง
กว่าจะล้มลุกคลุกคลาน่ออกมาเป็น
ใช
โฟร์ minutes ที่เราได้ดูใน่วันนี้เนาะ
ใช ถูก
ทุกคนต่อสู้กันมามากนะคะทั้ง
เรา ใช่เราถึงแบบเนาะนักแสดงนำทุกทุกคนเลย
ทั้งผู้จัดนักแสดงทีมทุกอย่าง
production นู่นนี่นั่น่โหทุกอย่าง
ใช ซีรีส์ไทยเรามันไม่ไม่แพ้ใครจริงๆแน่นอนนะคะก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งซีรีส์น้ำดี่ในปีนี้
ไปไกล จริงจริง ใช ใช่
ของเราและคิดว่าของใครหลายคนด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้องชื่นชมทุกตัวละครเลยนะแบบทุกตัวละครจริงๆใช่
ใช่ ต้องใช้พลังเยอะมากเรื่องเนี้ยนี่ขนาดนั่งดูแล้วแบบแปดตอนก็คงเขาน่าจะเหนื่อยประมาณนึงอะ
เนาะ จริงน่าจะจัดเต็มใส่เต็มมากๆเนาะ
การแสดงทุกคนคือแบบจะเรื่องจังจึ้งจึ้งมากๆนะคะ
จริง เนาะทั้งคุณเจดที่แบบเพิ่งมาเล่นซีรีส์ครั้งแรก่
ใช
ในรูปแบบนี้เนาะ
leading role support role คือทุกตัวละครคัดเลือกมาแบบดีมาก
ใช่ ดีมากๆจริงตัวเจ้าตัวเอ่อเจ้าไบเบิลเองอะไรเงี้ยก็เรารู้สึกว่าน้องเต็มที่กับจุดๆนี้มากๆเออ
ใช่เขาเต็มที่กับคำว่านักแสดงมากเลยอะ
บาสเอยต้นเออบาสเอยฟูไอเอยอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกโหเป็นการแสดงที่
น้องเจเจด้วยอืม
จัดเต็มมากๆเนาะแบบจัดจ้านเลยอะถือว่าใส่สุด
อืม
กับการแสดงมากๆตัวเจเจเองที่มาเล่นเป็นสารวัตรวินเนาะ
แล้วก็ตัวพี่ๆที่เป็นคุณพ่อคุณแม
ใช่ที่มาสมทบทุกค่น
อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเก่งมากเลยอะ
เก่งมากเก่งมาก
แล้วก็นักเขียนด้วยเนาะ
โอ้ใช่หมอแซมคุณหมอแซมสุดยอดมากๆจริงๆ
สุดยอดมากนะคะ
เรารู้สึกว่าบทเรื่องนี้ถือว่าจบลง
เนาะ
ก็ลงได้ดีนะเออ
สำหรับเรานะ เราคิดว่าโอเคไม่ไม่ไม่ติดอะไรเท่าไหร่
ใช่สำหรับเราสำหรับเราถือว่า โอเคเลยโอเคเลยไม่ได้มีจุดให้รู้สึกว่าโหติดค้างในใจอะไรมากมาย
ถูกต้องใช่แบบนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ถือว่าจบไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนเย
แล้วก็ช่องเรายังมีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะมากมายนะคะ
้ ใช
ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ
่
มีประมาณเป็นสิบเป็นร้อย playlist
ใช่ก็ฝากด้วยนะทุกคนเผื่อจะมีอีกสักคอนเทนต์ที่แบบเฮ้ยถูกใจจังเลยอะไรเงี้ยก็
ดูได้ อยู่กันไปยาว
อยู่ด้วยกันฝากติดตามพวกเราไปด้วยเนาะส่วน
ๆใช่ค่ะ
ผลงานของค่ายเราก็คาดหวังแหละ
ก็ติดตามเราอยู่เสมอนะคะว่าถ้าจะมีอะไรออกมาอีกก็คิดว่าโอเคแหละ
จริง เราคอย
เขาแบบเขาเรียกว่าไงอะลงทุนกับทุกๆอย่างค่อยๆประณีตค่อยๆทำออกมา
เออ
ซึ่งก็มั่นใจแน่นอนกับคุณภาพของ
จริง
BeOnCloud นะคะ
จริงทุกคน
รอติดตาม กันต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้พวกเราดูอีกไหม
ใช่จ้า ใช่เฝ้ารอเฝ้ารอโอเคทุกคนวันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย